นะครับกลับมาพบกับ Dragon Quest Tactics by NetNaruto นะครับ วันนี้เราจะฉลองแชมป์พร้อมกับลิเวอร์พูลแชมป์คาราบาวครับ ร่วมกับ กลุ่มเราครับ Dragon Quest Tactics กรุ๊ปทีเฮด กิลอันดับหนึ่ง ซึ่งตะกอร์สวยงามมาก แข่งครั้งที่สอง ในกิลอารีนานะครับ ชนะรวดเจ็ด ด้วยความร่วมมือของเพื่อนๆในการวางแผนทีมรับ และช่วยกันแนะนำ แบ่งทีมที่จะสู้กัน ผลออกมาสุดยอดมาก เรามาฉลองแชมป์ พร้อมกับลิเวอร์พูลกันเถอะ แล้วสิ่งที่เราจะได้คือ คือ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้แรง A ครับ ที่ตอนนี่แหละ รางวัลกิวไอน่า น้ำหนักสองร้อยสี่สิบมาสเตอร์ลีกอันดับหนึ่ง สองพันห้าร้อยเพชรมาเคนเข้าเครื่องแล้ว ขอบคุณครับ